กระชายดำพี่น้อง กระชายดำผสมโสม ผงสำเร็จรูปตรามังซาบ่พี่น้องนะ แม่นอยู่บ่เนี่ย อันนี้อยู่มังซาบ่พี่น้องนะ สั่งมาจากลาซาด้าพี่น้อง ราคาพี่น้อง 300 พี่น้อง บ่แม่นเด้พี่น้อง 300 เนี่ยเขาติดมาให้ซื่อเด้พี่น้อง ราคาที่แท้จริงมันคือเท่าไหร่วะ เอามาสดๆร้อนๆมาให้นะพี่น้อง ราคาคือ 60 ไม่ 96 บาทพี่น้อง 96 บาท อันนี้เขาติดราคาให้เลยพี่น้องนะ ถ้าเอามาขายก็ได้ตัวพี่น้องนะพี่น้องเนาะ ถ้าเอามาตั้งร้านขายยาก็ได้ตัวพี่น้องเนาะ เขาติดราคาให้เรียบร้อยพี่น้อง 300 พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวแพงกับโพด ผมแพงโพดพอเหลือได้พี่น้อง สั่งอยู่ลาซาด้า 96 บาท มาแกะกล่องเบิ่งแล้วก็มาเห็นติดแต่ราคา 300 พี่น้องเอ้ย ตกใจวาบเลยพี่น้อง นี่คือวันเดือนปีผลิตนะครับ ผลิตวันที่ 8 เดือน 3 พี่น้อง สิเบิด พ.ศ. 46 พี่น้อง ก็สิเบิดแล้วตัวนี้ พี่น้อง ก็สิเบิดอายุแล้ว มาเบิ่งสรรพคุณมันพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอรีวิวอันนี้แหละพี่น้อง สั่งมากินพี่น้อง ว่าจะสั่งกาแฟมา ว่าจะสั่งกาแฟมาก็เจ้าของก็น้ำตาลมันก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาแบบโสมมากินลองเบิ่งก่อนเนาะ เป็นคนกินกาแฟยามมื้อเช้าอยู่แล้วนะพี่น้อง ตอนเช้ามาก็ดังไฟอยู่เถียงนา นั่งกินจิบกาแฟแล้วก็ลงไปรดน้ำผัก เฮ็ดน้ำ ลกหญ้าลกยูไปนะ เฮานาจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนรสชาติมากินโสมครั้งแรกดูพี่น้องนี่ นี่ กระชายดำโสมนี่ นี่แหละก็สรรพคุณมันพี่น้องนะ นี่ งาอะหยัง โอ้โห อ่านเอาพี่น้องนะ นี่ 50% น้ำตาล 35% โสม 15% พี่น้อง งากระชายดำเลยพี่น้อง ก็ 50% พี่น้อง ส่วนประกอบมัน โรงงานก็อยู่ขอนแก่นพี่น้อง อยู่ขอนแก่น ก็มาเบิ่งวิธีชงกันเลยพี่น้องนะ ก็ 3 ช้อนต่อน้ำร้อน 1 แก้วพี่น้อง คำเตือน ห้ามดื่มเกินวันละ 1 แก้วต่อวัน โอ้ เฮากิน ว่าไง เฮาบ่ทันได้กินเนาะ ตอนเช้าเฮาบ่ทันได้กินเนาะ เฮาสิมากินช่วงเฮากินข้าวแล้วนี่พี่น้องเนาะ ภาษาอังกฤษก็มีบอกเลยพี่น้อง ภาษาอังกฤษก็มีบอกพี่น้อง ชัดเจนเลย นี่ อย. พี่น้อง อย.
885 นี่ของไทยพี่น้องนะ จำได้อยู่นะ ถ้าเป็น 85 ของไทย ถ้าบ่แม่น 885 มันสิเป็นของประเทศอื่นทันทีเลยพี่น้อง ถ้าเป็น 85 นี่สิเป็นของประเทศไทยพี่น้อง นี่ล่ะ สิลองชงกินลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ว่ารสชาติมันสิออกมาแบบใด เดี๋ยวก็สิชงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก ค้างหม้อไว้แล้ว เดี๋ยวหาแก้วก่อนพี่น้อง นี่ เฮาสิใส่แก้ว เฮาสิใส่แก้ว คือเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันคือจั่งเม็ดปุ๋ยได้พี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หน้าตามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่แหละ อันจุดอันเหลืองๆ อันนั้นน่าจะเป็นงาดำบ่เนาะ งาดำหรือโสมละ โสมนี่ละ โสมนี่ละพี่น้อง น่าจะเป็นโสมอันนั้นนะ ก็ออกดำๆ ก็สิเป็นกระชายดำพี่น้องนะ อันนั้นขาวๆ ก็สิเป็นน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาสามช้อนลองเบิ่งก่อนพี่น้อง จะชงใส่แก้วนี่พี่น้อง ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ซิมรสชาติให้พี่น้องเบิ่งก่อน สั่งมากินพี่น้อง แทนกาแฟ ลองเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องตัก เอาน้ำร้อน พี่น้อง สามช้อนนี่เด้อพี่น้อง เต็มแน่บ่เต็มแน่ ใส่ส่ำนี้นะพี่น้อง เต็มแน่บ่เต็มแน่พี่น้อง ลองเบิ่งก่อน น้ำร้อนเฮา เอา ซิมรสชาติให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวแตกมันเลยพี่น้อง มันจะออกสีเขียว อัน สีเขียวอ่ำๆ มันเด้อเลยพี่น้อง มันยังสีเละๆ สีอันนั้น อึมครึมมันเด้อเลยพี่น้อง นี่น้อง สีมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง เขียวอ่อนๆ เขียวอึมครึมบ่พี่น้อง ซองมันก็หากินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ซิมซะซ้อนลงมาก่อนพี่น้อง ออกหวานๆ ขมๆ จักหน่อยพี่น้อง ออกหวานขมจักหน่อยพี่น้อง กินง่ายอยู่พี่น้อง กินง่ายอยู่ กินง่ายอยู่ พี่น้อง กินง่ายอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง คักอยู่ คักอยู่พี่น้อง มีแฮง หวานขม ยัง โอ้ ไล่นก คลิปนี้ก็แซ่บอยู่เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สิกินลองเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งจั่งสิมาบอกสรรพคุณแบบว่ามันสิได้ผลอยู่บ่พี่น้อง ตามที่เขาที่ระบุมาพี่น้อง เอาลองเบิ่งก่อนพี่น้อง ตอนเที่ยง